จอมเสียบ
มันคือต้นนี้
ข่อยสั่งเพิ่นอีกอยู่มื้อนี้ คันใดเอาไปให้ข่อยเบิด ข่อยว่า
มันคือต้นนี้หยังคะ
โกยเงินโกยทองค่ะ
โอ้ โกยเงินโกยทอง
ค่ะ
ว้าโธ่ ดีๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อ
คือเราวอยฮอนล่ะค่ะ
จ้า โอ้ ดีดีดี นี่แม่ต้นใหญ่แบบนี้บ่ทันเคยเห็นเลยค่ะ
สวยเนาะค่ะอาจารย์
ว้าว สวยอีหลีค่ะ
ก็เลยขอเรา
จ้า โกยเงินโกยทอง
อาจารย์มีกระถางใหญ่ๆ อาจารย์ใส่กระถางจังเลย
ซื้อโกยเงินโกยทองมันมา สวย โอ้ ชื่อก็ดีมากเลย เดี๋ยวสิไปใส่กระถางใหญ่ไว้
ค่ะ ปลูกไปหน้าบ้านอยู่ค่ะอาจารย์
ค่ะ เดี๋ยวสิไปหากระถาง
ใส่หน้าโบสถ์เฮาก็ได้อาจารย์
ค่ะ เจียวเมือเฮือน <laughs> เจียวเมือเฮือน สิไปใส่หน้าบ้าน หน้าโบสถ์บ่มีคนเบิ่งให้ไว้เดี๋ยวนี้นะ ปลูกหยังไว้ก็บ่ค่อยยังนะ จ้า โอ้ย ดีจังเลย นี่ โกยเงินโกยทอง ว่าซั่นว่า หรือกวักเงินกวักทองเขาก็เรียกเนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่กวักนะ เป็นห่อตัวเข้าไปแบบนี้น่าจะกอบโกยเหมือนที่ว่าแหละ โกยเอาเงินเอาทองว่า ชื่อดีแท้ว่า และแล้วดอกไม้ก็ลงกระถางเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เมื่อวานนี้ป้าเปียกออกไปทำกิจกรรมกับนักเรียนที่บ้านของเด็กนะคะ ที่บ้านผู้ปกครอง ก็ได้ตัวนี้มานะคะ เพื่อนก็พากันขอกันนะคะ เอาพันธุ์กล้าของดอกไม้ชนิดนี้ไปปลูก พอดีเพื่อนก็เอาฝากป้าเปียกด้วยนะคะ กอหนึ่ง ต้องเรียกว่ากอนะ เพราะว่าเขาเป็นกอใหญ่แล้ว ไม่ได้ต้นกล้านะคะอันนี้ โอ้โห ถ้าติดนะก็งามเลย อยู่ที่บ้านผู้ปกครองกอใหญ่นั้น อุ้ย สวยงามมากเลยนะคะ ใบของเขาก็จะเป็นห่อเข้าแบบนี้ ห่อเข้าลักษณะกอด กอดเข้าหาตัวแบบนี้ เขาก็เลยเรียกว่ากอดเงินนะคะ ต้นกอดเงิน หรือบางคนก็เรียกว่าโกยเงินนะคะ โกยเอาเงินเอาทอง กอดเอาเงินเอาทองไว้ อะไรแบบนี้เนาะ อันหนึ่งก็โกย ชื่อหนึ่งก็คือโกยเข้ามาใช่ไหม ชื่อหนึ่งก็บอกว่ากอดเอาไว้ เออเนาะ <laughs> ก็มาอยู่ที่สวนชมจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับกอนี้ ต้องเรียกว่ากอเนาะ เพราะว่าต้นใหญ่แล้ว ป้าต้องเอาไม้ค้ำยันนะ น้องปอมมาช่วยปลูก เมื่อคืนนี้เรากลับถึงบ้านมันก็ดึกแล้วฝนตกด้วย ตอนที่ทำกิจกรรมนั่น โอ้โห ฝนไม่ตกดีดีนะ พอทำกิจกรรมเสร็จ เรากลับมาบ้านนะ ฝนตกลงมาก็เลยปลูกไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เหมือนฝนจะตกอยู่นะ แต่ป้าก็กำลังจะเตรียมตัวออกไปทำกิจกรรมอีกนะคะ คุณลุงไปก่อนแล้ว เดี๋ยวป้าเปียก็จะตามไปนะคะ นี่ ว้าว สวย มาอยู่ที่สวนชมจันทร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้งาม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  แตกกอใหญ่ๆ เหมือนอยู่ที่บ้านของนักเรียนของผู้ปกครองนะคะ กอดเงินกอดทอง อันนี้คือน้องสมาย สมายครับ สมายกระโดดออกจากห้องออกมาเลยนะคะ พี่ๆ ออกไม่ได้ แต่จอมยุทธสมายนี่ออกมากระโดดออกมาจากคอกเลยพี่น้อง ทำยังไงดี ทำไมเก่งอย่างนี้ เก่งแล้วยายก็กลัวหนูจะบาดเจ็บนะ กลัวน้องสมายจะบาดเจ็บนะคะเนี่ย กระโดดออกมาจากคอกเลย อ้ายสตองกับอ้ายกังฟูออกบ่ได้ ยังอยู่ในคอก แต่น้องสมายนี่ออกมาก่อนหมู่เลย กระโดดออกมาเลย กระโดดออกมาแล้วยายก็กลัวจะบาดเจ็บเนาะ เพราะว่ามันมีแหลมๆ น่ะ เหล็กตรงนั้นน่ะ โอ้ย แต่งตัว แต่งตัว สมายกำลังแต่งตัว ตาอี โอ้ย จอมยุทธสมาย พุ้นน่ะ จมูกไปมุดอะไรมาลูกนี่ จมูกไปมุดอะไรมา หรือจมูกหนูมันเปลี่ยนเป็นสีนี้แล้วบ่ หึ พุ้นน่ะ เล็บบ่มี บ่ได้ตัดยากเด้อพี่น้องเอ้ย เล็บเนี่ย ตะกุยตะกาย ตะกุยขุดดิน ขุดสารพัด เนี่ย ขวดแข็งๆ นี่ เล็บไม่ต้องตัดยาก ไม่มีเล็บเลย เล็บกุดกันหมดเลยพวกนี้ มันขูดเก่ง มันตะกุยตะกายเก่ง ไม่มีเล็บเหลือสักตัวเดียว ไม่มีเล็บเหลือสักตัวเดียวใช่ไหม สมาย โอเค อยู่นี่แหละนะ อย่าดื้อ เดี๋ยวยายไปเตรียมตัวไปทำงานก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆ ให้ดูความน่ารักของน้องสมาย น้องไหมทอง แล้วก็ต้นไม้งามของป้านะคะ แม่กับลูกน้องไหมทอง น้องสมาย อุ๊ย เกาใหญ่แล้ว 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 พรุ่งนี้ก็ได้ครบรอบวันที่จะกินยากำจัดเห็บแล้ว 18 วันที่ 18 18 กันยาเป็นวันพิเศษอะไรคะ สมาย 18 กันยานี่เป็นวันพิเศษอะไรคะ ฮะ วันพิเศษอะไรนะนี่ โอเค